สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะอยู่กับพลุและพี่โนในรายการตามอำเภอจานนะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่บ้านปากคลองอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะฮะ เดี๋ยวนี้เราสองคนจะพาคุณผู้ชมไปหาวัตถุดิบอย่างหนึ่งนะครับอ๋อมันคืออะไรครับพี่โน
วันนี้นะคะต้องบอกว่าเราตื่นกันแต่เช้าเลย เพราะว่าเราจะไปหาปลาดุกทะเลกันค่ะ แต่ว่าวิธีการหาปลาดุกทะเลที่เนี่ยไม่เหมือนที่อื่น
อ่า ครับ
อ่าไม่ได้เป็นการวางอวนไม่ได้เป็นการอะไรแบบนี้ แต่ว่ามีวิธียังไงเดี๋ยวต้องติดตามกันนะคะวันนี้ต้องมาสองคนเพราะว่าต้องช่วยกันหาเนาะ
อืม ฮะ ครับ
แล้วเขาบอกว่าวิธีนี้เนี่ยหนึ่งปีนี่มีแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองเนาะเลยต้องมากันแต่เช้ามืดเลย
อา ครับผม
เดี๋ยวเราเตรียมออกเรือไปหาปลาดุกทะเลกันค่ะ
อา หนาวอะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีค
สวัสดีครับ
ะ
รับ
ตอนนี้นะคะอยู่กับคนที่จะพาเราออกไปหาปลาดุกก็คือนะสารโรจกับนลินเนาะ
สาโรจน์
ครับ
ครับ
นลินนี่คือสุภาพมาก
ใช่
ใส่สูทลงเรือด้วย วันนี้มันหนาวนะนลินนะ
ครับอากาศเย็น
ครับ
วันนี้อากาศเย็นมากค่ะ แล้วก็เราออกกันแต่เช้าเลย
อืม
เนาะเดี๋ยวเราจะแยกกันไปคนละลำ
ได้ครับพี่เดี๋ยวปุ๊บไปกับน้าสาโรจน์แล้วกัน
เพราะ อืม จ้ะ
จ้ะ
มันต้องออกไปขนาดไหนคะนาสารโรจ
อ่ามันจะออกไปทางนี้ถึงอ่าหน้าทะเลก็จากคลองเราออกไปหน้าทะเลประมาณสองกิโล
ครับ
แล้วเราก็จะ
ตรงนี้เป็นคลองเนาะ
ครับเราก็จะวิ่งไปเรื่อยๆ
แล้วก็ แม่น้ำ
ครับปากแม่น้ำบางปะกง
จ้ะ
อืม
ครับ
แต่ว่าเราไม่ได้ช้อนในแม่น้ำเราออกทะเลไปเลย
ครับ
โอเค
โอเค
ไป แยกกันค่ะจะได้ช่วยกันหาเพราะว่าไม่รู้ว่าจะ <coughs> เอ่อได้มากได้น้อยขนาดไหนเนาะ
เรียกกันว่ากระจายความเสี่ยง
<laughs> เออใช่ใช่
อ่ะไปไปไป
โอเคไปค่ะ
ไปไป
ครับ
ขออนุญาตนะครับ
ครับ
อ่าครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะเราออกจากปากคลองตำลุแล้วนะครับ ตอนนี้มาอยู่ที่ปากแม่น้ำบางปะกงเนาะใช่ไหมฮะนะสารวัตร
ครับ
อ่าซึ่งตอนนี้นี่เรา เริ่มหาได้เลยหรือเปล่าครับหรือยังไงฮะ
อ่าเริ่มหาแล้วครับ
เริ่มหาแล้วนะครับ คือตอนนี้นาสาโรจน์ก็จะกวาดสายตาไปให้ทั่วทะเลตรงนี้เลยนะครับ แล้วมันมีวิธีดูยังไงครับนะ
อ่าเนี่ยครับมันจะเป็นเกลียวน้ำอยู่ครับอ่าเดี๋ยวเราครับเราจะวิ่งตามเกลียวน้ำ
เกลียวน้ำ วิ่งตามเกลียวน้ำเหรอ
ครับ
แล้วเราจะเห็นปลาดุกเลยเหรอ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็เจอครับ
อันนี้เหรอ
อ่าเนี่ยครับเกลียวน้ำครับเขาเรียกเกลียวน้ำ
เนี่ยนะ ขาวๆเนี่ยเหรอ
ครับ
อ๋อนี่ครับคุณผู้ชมจะเป็นแบบนี้ก็คือเหมือนจะเป็นน้ำที่มันเป็นมากระทบกันสองฝั่งปุ๊บก็เกิดเป็นเกลียวตรงกลางเป็นขาวๆนะฮะยาวมาเลย
นอกจากการสังเกตปลาดุกทะเลที่ลอยมาพร้อมเกลียวน้ำแล้วนะฮะ อีกหนึ่งวิธีสังเกตคือฝูงนกนางนวลครับ หากมีการรวมฝูง หรือมีการลุมกินอะไรบนผิวน้ำนะครับ ก็สันนิษฐานได้อีกเช่นกัน ว่าน่าจะเป็นปลาดุกทะเลที่เราตามหาอยู่ครับ และหลังจากที่หากันอยู่นานนะครับ ดูเหมือนโชคจะเข้าข้างเราแล้วล่ะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนะ
สังเกตได้จากนกนางนวลสองตัวนี้ฮะ
เจอแล้วครับมาครับตอนนี้กำลังเทียบเรืออยู่นะฮะตอนนี้เราเจอแล้วนะครับปลาดุกทะเลนะครับ เจอแล้ว เฮ้ยน้าทำไมตัวสั้นจังอะ
ตอนนี้เราเจอปลาดุกทะเลแล้วนะครับ ส่วนทางฝั่งพี่โนนะครับก็เจอเหมือนกัน ช่วงหน้าครับมาดูกันต่อว่าจะได้ปลาดุกทะเลตัวใหญ่ขนาดไหนครับ
มาแล้วครับคุณผู้ชม
มาแล้ว
ตามอำเภอจานวันนี้นะครับ เราพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี กับการออกมาตักปลาดุกทะเลกันครับ ซึ่งหลังจากที่ออกมาร่วมๆชั่วโมงนะครับน้าสาโรจน์ก็เตรียมเบาเครื่องเรือ เพราะเจอปลาดุกทะเลแล้วล่ะครับ
มามา อา มาแล้วครับคุณผู้ชม น้ำมันยังเป็นอยู่เลยแต่ว่า
ครับ
มันมาแค่ครึ่งเดียวเองอะ
อ่าครับ
แล้วมันจะเป็นอย่างนี้ทุกตัวเลยไหมเนี่ย
ทุกตัวครับ
ทุกตัว
ครับ
โอ้
อ่า พอมันโดนกัดแล้วครับ มันถึงจะลอยขึ้นมาครับโดนโลมางับครับ
โลมากินเหรอ
ครับ
มันงับเหรอ
ครับ
อ๋อ ปลาดุกทะเลตัวแรกนะครับแต่ต้องบอกว่าเป็นส่วนหัวนะส่วนบนนะโอ้โหมาแล้วครับตัวที่หนึ่งนะฮะ ใหญ่มากยังเป็นๆอยู่เลยอะ
ปลาดุกที่เราตักขึ้นมานี้ยังไม่ตายนะครับ แต่ว่าส่วนลำตัวของเขาจะหายไป เนื่องจากโดนโลมากัดกินไปครึ่งตัวครับ ทำให้ส่วนที่เหลือนั้น หลายตัวเนี่ยยังมีอวัยวะครบถ้วน และไม่ใช่แค่พลุที่เจอนะครับ ตอนนี้เหมือนพี่โนก็จะเจอเหมือนกันครับ
ขาวขาวเนี่ยเนี่ยเนี่ย
หัวปลาหัวปลา เนี่ยช้อนเลยช้อนเลย
มาแล้ว
หัวขาวใช้ไม่ได้ทิ้งน้ำไปเลย
เอามาเน่าเหรอ
ครับครับ
หัวแรกของเรานะคะเป็นหัวปลาดุกเน่านะ นี่คือมาแต่หัวแล้วมันโดนกินไปแล้วอ่ะแต่คือจะให้ดูว่ามันใหญ่มากเลยนะคะ อันนี้คือเน่าแล้วนี่ตาขาวเลย
ครับครับใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้
อย่างนี้ไม่ได้
ครับมันมันเน่าแล้ว
มันเน่าแล้ว
ครับเดี๋ยวหัวหาใหม่หาใหม่
อ่ะเดี๋ยวหาหัวใหม่ หัวแรกก็เน่าซะแล้ว
ปลาดุกทะเลตัวนี้นะคะ น่าจะโดนกินมาหลายวันแล้วจนเริ่มเน่าค่ะ ซึ่งแบบนี้เราจะไม่เอาไปนะคะ เราจะเลือกเฉพาะหัวปลาดุกที่เพิ่งโดนกินใหม่ๆเท่านั้นค่ะ
อะไรนะคะ แล้วทำไมโลมามันไม่กินทั้งตัว
มันติดเงี้ยงครับไอ้มีเงี้ยงปะสามเงี้ยงอ่ะ มัน
อ๋อปลาดุกทะเลมันมีเงี้ยง
ถ้าจะโดนเงี้ยงแล้วมันจะตายเพราะว่ามันงับไปโดนปากนะแทะทิ่ม
หมายถึงถ้าโลมากินแล้วแบบไปโดนเงี้ยงก็คือเขาก็เจ็บเหมือนกันตายเหมือนกัน
ครับ ใช่ บางบางบางครั้งมันตาย
อ๋อเหรอคะ
ครับเออ
อ๋อเพราะว่าปลาดุกทะเลมันมีสามเงี้ยงเนาะ
ครับ ใช่ใช่
มีข้างหลังแล้วก็ข้างๆ
เขาจะกินแค่แค่ตรงเงี้ยง
เขาก็เลยกินหลังจากเงี้ยงมา
ครับ ครับครับ
ก็คือลำตัวตัวลำตัวด้านล่าง อ๋อ
ถูกต้องครับ
ก็เลยเหลือแต่หัวลอยมา อย่างนี้ถ้าเราไม่ช้อนเงี้ยค่ะ มันก็เน่า หรือว่าจริงๆมัน
เน่า ก็ก็เน่าไว้ธรรมชาติแหละ
มันก็เน่ายังไงก็ตายอยู่ดีถูกไหมคะแต่ว่าอาจจะยังไม่ตายทันทีอย่างเงี้ยเหรออ๋อ
ครับ ครับครับ ใช่ใช่ มันจะอยู่ได้ประมาณสองวัน
เหรอ
ที่ที่หลังจากปลาโลมากินแล้วนะครับมันเหลือแต่หัวยังเป็นอยู่
ค่ะ อ๋อ
อยู่ได้สองวัน
ก็ลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องไป
นลินเล่าให้ฟังนะคะว่าพฤติกรรมการล่าปลาดุกของโลมานั้นเขาจะพ่นน้ำลงไปในรูของปลาดุกค่ะเมื่อปลาดุกตกใจก็จะว่ายออกมาจากรูโลมานั้นจะมีวิธีการล่ารวมกันเป็นฝูงนะคะปลาดุกทะเลที่หนีไม่ทันก็จะถูกกัดลำตัวช่วงล่างเหลือแต่ลำตัวท่อนบนเหมือนที่เราเห็นแบบนี้ค่ะซึ่งหัวปลาดุกทะเลที่เราออกมาตักกันนี้นะคะถือว่าเป็นผลพลอยได้จากการกินของโลมาค่ะซึ่งหัวปลาดุกทะเลที่เกิดจากโลมากินแบบนี้จะมีเพียงช่วงเดียวนั่นก็คือช่วงที่เริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวโดยโลมาจะเข้ามาหากินบริเวณปากอ่าวค่ะซึ่งก็จะเริ่มตั้งแต่ประมาณเดือนพฤศจิกายนไปจนถึงประมาณปลายเดือนมกราคมค่ะโดยช่วงเวลาที่ชาวบ้านจะออกมาตักหัวปลาดุกทะเลนั้นจะเลือกช่วงเวลาที่น้ำขึ้นสุดแล้วก็ลงสุดค่ะซึ่งการออกมาตักหัวปลาดุกทะเลแบบนี้นะคะชาวบ้านหลายๆคนในพื้นที่นั้นมีการทำกันเป็นอาชีพเลยละค่ะอย่างเรือลำนี้นะคะออกมาตั้งแต่ตีสี่ค่ะเรียกว่าได้ไปหลายหัวเลยนะคะแถมปลาดุกบางตัวนั้นยังมีไข่อยู่เต็มท้องเลยล่ะค่ะ กลับมาที่โนกับพลุนะคะตอนนี้เรือสองลำรวมกันยังหาปลาดุกทะเลได้แค่หัวเดียวค่ะอย่าว่าแต่พอขายเลยนะคะคุณผู้ชมแกงกินก็ยังไม่พอเลยด้วยซ้ำค่ะ
นี่ผ่านไปประมาณชั่วโมงกว่าๆแล้วนะคะ หลังจากที่เราเจอหัวแรก เหมือนจะเป็นหัวสุดท้ายไงก็ไม่รู้ <laughs> ไม่มีมาอีกเลยจ้า หายหัวกันไปหมดเลยจ้าปลาดุก ยากมากคลื่นแรงหนาวด้วย ลมก็แรงมากค่ะ เหมือนแรงกว่าตอนเช้าที่ออกมาอีกอะแต่ว่านลินบอกเราต้องสู้ต่อไป ใช่ไหมนลิน <laughs> ใส่สูทยืนขับเรือเท่อยู่หลังเรือ มันต้องได้สิ
ช่วงเวลานี้นะคะถือว่าเป็นช่วงเวลาที่น้ำกำลังลงอยู่ยังถือว่าพอมีโอกาสที่จะหาปลาดุกทะเลกันต่อค่ะเพราะฉะนั้นนะคะโนพลุนรินทร์นะสาโรธก็คงต้องรีบเร่งมือกันให้มากกว่าเดิมค่ะ
ข้างหน้า มันมีนกนางนวลมันกำลังทึ้งอะไรไม่รู้ตัวหนึ่งอยู่ เมื่อกี้ขับเลยมาค่ะเราจะวนเรือกลับเข้าไป
อ่าเจอแล้วหัว
ชึบ เอ๊ะได้แล้ว
เป็นเป็นไหมเป็นอยู่
เป็นเหรอคะ
ครับครับ
หัวหัวใหญ่มาก
ระวังอย่าให้ตามนะตามปวดนะ
เดี๋ยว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  นี่ได้แล้ว มันยังไม่ตายเหรอนะนลิน
จับเงี้ย จับ
นี่คือปลาดุกทะเลที่เราช้อนได้นะคะแล้วก็มาแต่หัวด้วยยังเป็นๆอยู่เลยอะ เนี่ยแก้มมันยังกระพุบกระพุบอยู่เลยอะโอ้ ส่วนนี้นี่หายไปครึ่งท่อนก็คือส่วนที่โลมาเขากินไปค่ะ ด้วยความที่ปลาดุกทะเลเขามีเงี้ยงเนาะมีทั้งเงี้ยงทั้งนี่ข้างบนหลังเขาแล้วก็ข้างข้างข้างครีบที่โนจับอยู่ตรงนี้นะคะอันนี้แหละเป็นส่วนที่โลมาเขาไม่กินเนาะ นี่แต่ว่านี่คือเนื้อยังอยู่เลยนะคะเหมือนตั้งแต่เอวขึ้นมาแหละถ้าเป็นคนอะเนาะก็ต้องถึงเอวยันหัว นี่ ตัวเบ้อเร่อเลยใหญ่มาก มีครึ่งโลอ่ะตัวนี้เกินครึ่งโลอ่ะ
เฮ้ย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  มาครับคุณผู้ชม เจออีกตัวนึงนะ มันจะไปแล้วนะ เออ <laughs> มาแล้วครับอีกตัวหนึ่งนะฮะนี่ ไซส์ใกล้ๆกันเลยนะครับ และเหมือนกันตรงที่มาแค่ครึ่งเดียวนะครับ ครึ่งบนนะฮะ โลมาเขาเหลือมาให้เรานะครับ มา เรียบร้อยตัวที่สองครับ
หัวปลาดุกทะเลที่โนกับพลูช้อนมาได้สองคนรวมกันนะคะได้แค่สามหัวเท่านั้นเองค่ะถึงแม้ว่าหัวจะค่อนข้างใหญ่นะคะแต่ก็ถือว่าได้น้อยมากๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะซื้อจากชาวบ้านมาเพิ่มแล้วก็จะซื้อหัวปลาดุกทะเลที่มีไข่ติดมาด้วยมาเพิ่มค่ะเพราะวันนี้นะคะอาหารของเรานั้นเรียกว่ามีทั้งแบบจืดแล้วก็แบบเผ็ดเลยทีเดียวค่ะและหัวของปลาดุกทะเลนะคะก่อนที่จะนำมาทำอาหารเขาจะนำมาตัดส่วนเนื้อที่ช้ำออกค่ะเนื้อส่วนนี้เป็นส่วนที่โดนโลมากัดค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อจะมีสีคล้ำเวลาที่นำไปทำอาหารเนี่ยจะไม่น่ารับประทานนะคะแม่เขาก็จะตัดทิ้งไปนอกจากนี้ก็จะตัดส่วนของเงี้ยงทั้งสองข้างออกแล้วก็เงี้ยงบนหัวด้วยที่สำคัญต้องระวังนะคะว่าไม่ให้เงี้ยงนั้นตำมือโดยเด็ดขาดเพราะว่าจะปวดมากๆบางคนนี่ถึงขั้นกับมีไข้เลยล่ะค่ะ เนื้อของปลาดุกทะเลที่หั่นเป็นชิ้นๆแล้วนะคะเราจะนำมาเคล้าเกลือ หนึ่ง เพื่อลดความคาว สอง เพื่อล้างเมือกของปลาดุกทะเลออกให้มากที่สุดค่ะ ตอนนี้พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าเราจะมาทำแกงส้มปลาดุกทะเลแล้วก็จะมีอาหารอีกหนึ่งอย่างที่ชื่อแปลกมากๆนั่นก็คือคลอไข่ปลาดุกทะเลติดตามได้สักครู่เดียวค่ะ
อ่าครับได้เวลาทำกับข้าวกันแล้วนะครับซึ่งแม่ครัวของเราวันนี้ก็คือแม่ติ๊กนั่นเองแม่ติ๊กสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแม่อันนี้เป็นหัวปลาดุกที่สับเรียบร้อยแล้วแม่ตัดส่วนช้ำส่วนอะไรออกไปหมดเลยน้ำเราต้มไว้แล้วเดี๋ยวเราทำเป็นแกงส้มกันก่อนเนาะ
จ้าสวัสดี
ครับ
เครื่องน้อยมากค่ะเพราะว่าแกงส้มหัวปลาดุกเนี่ยเขาจะเน้นที่หัวปลาดุก
อืม
จะไม่เอาไม่ใส่ผักไม่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมแม่
จ้า จ้า
จริงๆใส่ได้ไหม
จ้ะ
ใส่ได้
ใส่ได้แต่อันนี้คือเน้นเน้นเน้นเลยใช่ไหม
หัวปลาดุกอย่างเดียว
แม่บอกเน้นแหละได้มาสามตัวเอง ไม่เน้นได้ไง
ไม่ได้ไง
<laughs> อ่ะ
แล้วเดี๋ยวก่อน
อ่า
นลินบอกว่าหัวเนี่ยหัวปลาดุกที่โลมากินอ่ะมันจะมันกว่าหัวปลาดุกที่มาแบบเต็มตัวจริง
อืม
ใช่จริงจ้ะ
ป่ะคะ จริงเหรอ
จ้า
ครับ
คือทดสอบแล้วว่าอร่อยจริง
แถวนี้ จ้า
อ่ะต้องลองปกติก็ไม่เคยกินหัวปลาดุกอยู่แล้วนะพี่อ่ะ
อ๋อ ใช่ใช่มา
มา เริ่มเลยเริ่มเลยเดี๋ยวเราจะเริ่มจากพริกแกงนะคะ
ครับ ครับ
ใส่แกง
อ่ะฉีกใบมะกรูดไปพ่อ
ได้ครับ
แกงส้มหัวปลาดุกทะเลวันนี้นะคะพริกแกงส้มแม่จะโขลกกะปิลงไปในพริกแกงเอาไว้แล้วและเมื่อน้ำนั้นร้อนจัดเราจะใส่พริกแกงส้มลงไปค่ะ
อย่างปลาดุกทะเลเนี่ยเขาถือว่าเป็นปลาที่คาวถูกไหมแม่
ใช่จ้ะ
เนาะ เพราะว่าตั้งแต่ล้างเราก็ขยำเกลือเขาเกลือกันเนาะเวลามาทำอาหารมันก็เลยต้องรสชาติค่อนข้างจัดนะคะ
จัดหน่อย
เนาะต้องจัด
ใบมะกรูดใส่
ใบมะกรูดใส่เลยโอ้แม่มันฉีกตั้งนานได้แค่นี้เองอะ
ใบมะกรูดมาไปเลย
เอาหัวปลาดุกมาใส่
ไปจ้า
หัวปลาดุก อ่า
หลังจากที่ใส่ปลาดุกทะเลลงไปแล้วจะปรุงรสนะคะด้วยน้ำมะขามเปียกน้ำตาลทรายหรือว่าจะน้ำตาลปี๊บก็ได้ค่ะจากนั้นก็จะใส่เกลือและเติมน้ำปลาเพื่อความหอมค่ะ
มีนอกจากบ้านเราบ้านปากคลองที่เขาช้อนหัวปลาดุกกินกันแล้วเนี่ยค่ะ ในแถบเนี้ยมีหลายหมู่บ้านไหมแม่ที่เขาออกไปหากินอย่างเงี้ย
มี มีแต่มีบางปะกงหัวแหลมอะไรเขาก็ออกไปช้อน
บ้านหัวแหลมอย่างนี้เนาะ
ครับ
คือหมู่บ้านที่อยู่ในพื้นที่บางปะกงเนี่ยเขาจะรู้กันว่ามันเป็นฤดูที่หัวปลาดุกมันจะมาแล้วถูกไหมคะ
เขาจะรู้ ใช่จ้ะ
แต่ครูรู้สึกทึ่งตรงที่ว่า หัวขายได้ราคาดีกว่าทั้งตัวนี่แหละ
อืมเป็นเหมือนปลาดุกมือสองเนาะลองจากโลมามา
ใช่เขา
อืมเป็นไงจ๊ะ
ใช่
แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บแล้วอ่ะ
แซ่บ อ่ะโอเค
เปรี้ยว
แล้วมันรอรอสุกยังคะ
ก็น่าจะสุกแล้วนะ
น่าจะสุกแล้วเนาะดูยังไงว่ามันสุกแล้วแม่
ก็มันนิ่มแล้วนี่
เสร็จแล้วจ้า
นี่นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับตักขึ้นชานพร้อมเสิร์ฟเลยนะครับสำหรับเมนูแกงส้มหัวปลาดุกทะเลครับ
ต้นน้ำอะไร น้ำอีกหน่อยไหม
อีกหนึ่งจานอร่อยนะคะ ที่มีวัตถุดิบจากปลาดุกทะเลนั่นก็คือคลอไข่ปลาดุกทะเลนะคะวันนี้นะสาโรจจะเป็นคนทำเนาะพาไปหาด้วย
ครับ จ้า อ่า
แล้วก็มาทำด้วย
ถูกต้อง
ครับ
แต่ว่าตัวที่เราได้มาเนี่ยมันไม่มีไข่ แ
อืม
ครับ
ต่ของที่เราซื้อชาวบ้านมามันมีไข่
อ่า
ครับผม
ด้วยเนาะ
ใช่ครับ
โอเคคลอไข่นี่มันจะเป็นอารมณ์แบบไหนอะนะนะสาโรจเป็นเหมือนไข่ตุ๋นเป็น
<chuckles>
อืม
เหมือนแบบ ยำหรือว่าเป็นเหมือนแบบ แนวไหนอะ
อ่ามันก็คล้ายๆไข่น้ำอะครับ ครับ
เอามาดูดีกว่าเอา
อ๋อ
ฮะ
ดูเครื่องตะไคร้นี่คือยาวมาเป็นต้นอ้อย
อ่าอ่า
ครับ
เลยนะคะเนี่ย
โอ้โหมาดูเครื่องของเรานะครับมีผักชีพริกไทยกระเทียมต้นหอมแล้วก็นี่ฮะน้ำปลาเกลือแล้วก็นี่ไข่ไก่สอง
ไข่ไก่
ครับ
ฟองเตรียม
เราจะเริ่มจากอะไรจ๊ะ
ครับ อ่ะเราก็เอาไข่ปลาดุกนี่ครับ
ครับ
ค่ะ
มันมันมันจะมีเยื่อ
อ่าจ้ะ
อ่าฮะมันมีเยื่ออยู่เราก็เอา
อ๋อ
ฉีก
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 เลย
ออกอ๋อคือไข่มันจะอยู่ในเหมือนในถุงอะนะคะ
ออกฉีกออกเลยครับ อ่าใช่ใช่ครับ
อ๋อโอเคมาหนูฉีกให้
ฮะ เราต้องมีช้อนครับ
คือมันจะอยู่เป็นถุงๆแบบนี้
อ่าใช่ครับ
ครับ
นะ
อ่าครับ
เราสามารถที่จะอย่างนี้ได้เลยใช่ไหมคะเนี่ย
อ่าใช่ครับ
อ๋อโอ้ต้องเบา
อืม
ครับ
นิดนึงนิดนึงมันจะเหนียวนะมันเป็นเหมือนผัง
ครับ
ๆฮะ
ผืดเนาะ
ฮะ
อย่างนี้ได้เลย
อืม
ใช่ครับ
อุ้ยเหมือนแบบไปกินตามแบบร้านซูชิเลยอ่ะ
ฮะ
อยากทำไหมอ่ะเอาไป
อ่า
<chuckles>
<laughs> มานี่เดี๋ยวโขกกับเทียมพริกไทยให้
ครับ
โอ้โหขอบคุณครับ
<chuckles>
เออ
สังเกตว่าไข่ของปลาดุกทะเลนั้นจะอยู่ในถุงที่มีเยื่อบางๆหุ้มอยู่นะคะเราจะฉีกถุงออกจากนั้นก็จะเขี่ยเฉพาะเอาเม็ดไข่ด้านในค่ะ ส่วนตะไคร้ที่เตรียมมานะคะเราจะหั่นเอาเฉพาะส่วนของใบให้เป็นท่อนๆก่อนจะนำลงไปขยำกับไข่ของปลาดุกทะเลค่ะ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือเป็นไข่ปลาดุกทะเลนะคะที่เอามาขยำกับใบตะไคร้นะคะ
ครับ จ้า
ซึ่งอย่างที่นะสาโรบอกคือใบตะไคร้เนี่ยจะทำให้หอมด้วยแล้วก็เหมือนลดกลิ่นคาวของเขาลงไปอีกเพราะว่าคลอไข่ที่เราจะทำเนี่ยมันไม่ใช่แกงที่จะเผ็ดๆเนาะ
ใช่ครับ
มันจะเป็นออกแนวซดน้ำได้ถูกไหมคะ
อ่า
ครับ
อ่าแต่ว่าก็มีในส่วนของของที่จะช่วยดับกลิ่นคาวเพิ่มก็คือพริกไทยกระเทียมรากผักชีที่โนโขกเอาไว้นี่แหละเนาะเดี๋ยวหนูตักออกก่อน พอไหมคะเนี่ยหยาบไปไหม
พอครับ
นะ
โอเค
สาเหตุที่เราใช้ส่วนของใบตะไคร้นะคะเพราะว่าเราไม่อยากให้คลอไข่ปลาดุกทะเลของเรานั้นมีกลิ่นของตะไคร้แรงเกินไปค่ะแต่ถ้าหากว่าใครชอบก็สามารถที่จะใช้ส่วนของลำต้นได้ค่ะคลอไข่ปลาดุกทะเลที่เราทำนี้จะเป็นแกงจืดนะคะบางพื้นที่ก็มีการทำกันเหมือนกันนะคะแต่ว่าจะใช้เป็นไข่ไก่ไข่เป็ดจะเรียกกันว่าไข่คลอค่ะ และเมื่อขยำจนไข่ปลาส่วนใหญ่นั้นแตกเราก็จะนำใบตะไคร้ออกจนหมดนะคะจากนั้นก็จะเติมไข่ไก่ลงไปนะคะแล้วก็จะตีให้เข้ากันกับไข่ของปลาดุกทะเลซึ่งก็เป็นการเพิ่มเนื้อของคลอไข่ของเรานั่นเองค่ะ
เนี่ยครับเราก็จะใส่เครื่องที่พี่โนตำไว้นะฮะ
ดีเลยครับ
อ๋อตีลงไปเลย
อ่าสามเกลอนั่นแหละตีลงผสมรวมกับไข่ไก่แล้วก็ไข่ปลาดุกทะเลเลยนะครับนี่
ครับ
น้ำเดือดจัดแล้วค่ะตอนนี้
นะ
จ้ะ
ค่อยๆเท
วนๆอย่างนี้
อ่ะ ครับ
อ่า
อ๋ออย่าไม่ใช่โครมเดียวลงไป
อ่ะใช่ครับ
โอเค
อ๋อโอเค
ค่อยๆครับ
ตื่นเต้นเลย เอานะเทแล้วนะคะ
หลังจากที่เทไข่ใส่ลงไปแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้คือห้ามคนค่ะ เพราะว่าเราต้องการแกงคอไข่ที่ให้ไข่นั้นจับตัวกันเป็นก้อนนะคะ หากคนนะคะก็อาจจะทำให้เกิดกลิ่นคาวด้วย แล้วไข่นั้นก็จะกระจายไม่น่าทานค่ะ
ขูดขูดล่างมันจะ
เหมือนมันจะติด
อ๋
ติดข้างล่างครับ
ติดก้นข้างล่างนิดนึง
อ
ถ้าเราไม่ขูดมันจะติดข้างล่างครับ
นี่นี่นี่เดี๋ยวโอ้โห
อุ้ยโห
มันจะฟูครับ
โหน่ากินมาก
โอ้
ครับ
โอ้
โหไข่ระเบิด
โอ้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 
เมื่อสังเกตว่าไข่นั้นเริ่มสุก เราจะปรุงรสด้วยเกลือและน้ำปลา จากนั้นก็จะใส่ต้นหอมผักชีที่หั่นเป็นท่อนๆเอาไว้ค่ะ
ปรุงเลยครับ
ปรุงเลยนะฮะน้ำปลา
น้ำปลา
น้ำปลาน้ำปลา
พอไหมจ๊ะ
ครับพอ
ลองก่อนเนาะ
หนึ่งช้อนก่อน
ประมาณครับพอประมาณ
น้ำปลานะคะ
ครับ
ตามด้วยเกลือ
เกลือแค่ไหนดีแค่นี้
เกลือ อ่า ครับพอประมาณ
ชึบ
อ่า
เดี๋ยวจะเค็มเยอะ
อ่าจะเค็มไป อันนี้เราก็ใส่ผักได้เลยไหมคะ
อืม อ่าสุก
หรือเราใส่ข้างนอก
สุกแล้วเราใส่เลยครับ
ใส่เลย
อ่า
ตัวคลอไข่ปลาดุกทะเลนี่นะคะมันเหมือนแกงจืด
อืม
ไข่น้ำแต่ว่าตัวเนื้อของไข่ที่เราตีไข่ปลาดุกทะเลกับไข่ไก่อะมันนุ่มมากมันนุ่มมันฟูมันเด้ง
ใช่ อืม แล้วมันมีความหนึบด้วยนะที่พูดกินนะมันแบบตัด
เออใช่ แล้ว
ไม่แบบอื้อหือ
แล้วถ้ากินเม็ดของไข่ปลาดุกทะเลเข้าไปที่เป็นส้มๆอะค่ะมันก็จะเหนียวเหนียวหนึบหนึบอร่อยแล้วไม่คาวเลยไม่คาวตอนแรกเรานึกว่าแบบว่าเห็นเราแบบว่าเออใส่เครื่องอะไรที่ดับคาวจริงๆไม่มีกลิ่นคาวเลยนะคะอร่อยมาก
อ่ะ อืม ดีมาก อ่า ส่วนพูนะครับเป็นแกงส้มนะฮะลองกินไปนะฮะเพิ่งกินหัวปลาครั้งแรกเนี่ยเพราะว่าไม่ค่อยแบบถนัดเท่าไหร่มันแบบ มันมีความวุ้นๆมันแบบ
อืม
ดูดแล้วมันแบบจ๊วบจ๊วบเลยอ่ะ
อันนี้คือเปิดโลกเลยดูดแล้วมันจะเด้งเด้งนุ่มๆดึงๆดีมากใครที่ไม่เคยกินหัวปลาดุกทะเลนะคะต้องลองยิ่งกับแกงส้มรสจัดๆนะโอ้โหดูดมันอะ
อืม อืม ใช่ คืออร่อยมากอันเนี้ย
อร่อย
สุดยอดเลยแม่
จุ๊บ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 นะ
<chuckles> คืออย่างที่พี่โนว่าเลยคือเราก็ไม่คิดว่าหัวอะพอดูเผินๆมันเออมันจะมีแบบมันจะมีอะไรเยอะแยะนี่ดูดกันเพลินเลยอะตรงเนี้ย
อ่า มันจะมีอะไรกินเนาะเออ ค่ะ ซึ่งตรงตรงหนังเขาเนี่ยเวลาที่มันกินเข้าไปมันก็จะลื่นๆมันๆนะมันๆแล้วก็ตัวปากตัวอะไรเงี้ยคืออร่อยอร่อยหมดเลยมันกินได้หมดอ่ะ
อืม ใช่ครับ คือใช้คำว่า กินง่ายแล้วกันง่ายมากกินง่ายเลย
แต่ต้องจัดๆแบบนี้เลยนะอร่อยเนาะ
ใช่ครับอร่อยมากครับ
สรุปคืออร่อยมากๆอร่อยทั้งสองเมนูเลยนะคะเผ็ดๆก็มากินคอไข่ได้นะ
<chuckles> ใช่ ใช่แล้ว
อร่อยมากอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวขอบคุณก่อนทั้งคนพาไปหาทั้งคนทำนะคะขอบคุณนะสโรจน์ขอบคุณนลินด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณแม่ติ๊กเนาะที่มาทำกับข้าวอร่อยอร่อยรสจัดจ้านให้เราได้กินกันนะ
อืม ขอบคุณครับ ถูกต้องครับ
อร่อยจริงค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมนะครับก็สามารถแนะนำติชมรายการได้นะครับหรือว่าอยากจะคุยกับพลูหรือพี่โนเนี่ยก็เข้าไปคุยกันได้ใน Facebook ตามอำเภอจานได้เลยนะฮะ
ค่ะ วันนี้ตามอำเภอจานเราหมดเวลาลงแล้วนะคะพบกันใหม่ทุกวันเสาร์เที่ยงตรงทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ ค่ะวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
เหรออันนี้ระหว่างนี้ผู้ขยำได้เลยใช่ไหม
ครับ
นี่ผู้ต้องขยำแบบเบามือกลัวให้มันไม่แตกไหมหรือยังไง
แต่ก็ไม่เป็นไรครับ
แตกไปเลยก็ได้เหรออ๋อผู้นึกว่าต้องการให้เป็น
ครับ
อ๋อ
เม็ดๆนี่แบบนี้ได้เลยนะครับโอ้สบายแล้ว
โหตอนเขี่ยเราก็อุตส่าห์บรรจงนะ
<laughs> มาโทษ
Amarin Tiwi.
อย่าลืมกด subscribe และติดตามรายการตามอำเภอจานรวมไปถึงรายการดีๆของทางช่อง AMARIN TV HD ช่อง สามสิบสี่ ด้วยนะคะ